แต่งหน้ารับปริญญา สองพันยี่สิบสี่ ลุคนี้นะคะ no contact lens no ขนตาปลอม พร้อมแล้วก็ไปแต่งตามกันเลยค่ะ ขอดมยาดมก่อน step แรกนะคะ พีชจะเตรียมผิวด้วยโทนเนอร์ pad ใช้โทนเนอร์นี้ผิวก็จะรู้สึกสะอาดขึ้นนะคะ และที่สำคัญมันจะช่วย cool ผิวให้เย็นลงค่ะ ระหว่างรอโทนเนอร์แห้งนะคะ ก็จะบำรุงปากไปเลยค่ะ บวกได้เลย กันแดดวันนี้นะคะ พีชก็จะใช้อันที่เป็น makeup base ไปในตัวเลยก็คือของ Ally ทิปสำหรับพีชจริงๆก็คือลงกันแดดแค่พอทั่วหน้านะคะ ไม่ต้องลงให้หนาหรือว่าโบกให้มันแบบเยอะเกิน อันนี้ก็จะได้ความผิวๆขึ้นมา ลงแล้วก็ tap ๆนะคะ กดให้แนบกับผิวเลย ใครที่รูขุมขนกว้างหน้ามันนะคะ ก็อย่าลืม primer ที่ช่วยเบลอผิวแล้วก็คุมมันด้วยนะคะ ลง primer ไม่ต้องลงเยอะนะคะ ใช้การปาดแล้วก็ tap ปาด tap ตึ๊ดตึ๊ดวันนี้ใช้รองพื้น Please เบอร์ หนึ่งจุดห้า นะคะ คู่กับคอนซีลเลอร์ของฉัตรค่ะ คอนซีลเลอร์มันจะมีความตึบกว่า แต่เราก็จะไม่ลงเยอะไง ใช้ผสมกัน รองพื้นที่ปกปิดสูงนะคะ เพราะว่าเวลาเราลงจริงๆเนี่ย เราลงให้มันบางแล้วก็แนบผิวโดยการใช้แปรง ค่อยๆปาดลงแบบนี้จึ๊บ เห็นไหม เราไม่ต้องลงหนาเลยทุกคน ปาดให้เขาแนบผิวนะคะ เพราะว่ายิ่งแนบผิวเท่าไหร่เนี่ยก็จะช่วยเรื่องการติดทนมากขึ้น จุดนี้นะคะ พี่อยากปกปิดเพิ่มก็ใช้การ tap ลงไป corrector จะใช้เป็นของ The Same ตัวนี้นะคะ ผสมสีพีชกับสีเนื้อนิดหน่อย แล้วก็กดเฉพาะจุดที่เข้มที่สุดแล้วค่อยๆ blend แล้วก็จะใช้พัฟแห้งนะคะ ในการตบทับเพื่อให้รองพื้นมันแนบผิวมากยิ่งขึ้น คอนซีลเลอร์ใต้ตานะคะ เดี๋ยววันนี้จะใช้ของ Lagas แต่ว่าเวลาใช้เนี่ย แนะนำว่าให้เอามาเกลี่ยที่หลังมืออย่างนี้ก่อนนะคะ เนื้อจะได้ไม่หนาเกิน tap ขึ้นมาอย่างนี้ ตามมาด้วย shading stick ของเมลินดานะคะ พีจะ warm เนื้อตรงนี้ก่อน ดึงเนื้อมาแล้วก็ค่อยๆ tap รู้สึกว่าถ้าคนที่อาจจะยังแบบแต่งหน้าไม่เก่งอะ เริ่มแบบนี้มันทำให้ดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะคะ คือบางทีเราเราลงไปบนหน้าเลยอะมันอาจจะเยอะเกินไปแล้วแก้ยากแล้วแบบหน้าหน้าไหม้ถ่ายออกมาแล้วแบบอ้าวเงาก็แน่นเกิน กรอบหน้าก่อน แล้วก็เก็บใต้คางตรงนี้เลยนะคะ แค่งานผิวก็ปาไปสิบนาทีแล้ว เฉดจมูกกันนะคะ ไล่ช่วงหัวคิ้วตรงนี้นิดนึง blush ของกาล่าเบอร์ศูนย์สอง พิกัดการปัด blush นะคะ ก็คือจะไม่ต่ำกว่าจมูก แล้วก็จะไม่เข้ามาเกินลูกตาดำนะคะ ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ วันนี้จะปัดยกสูงนิดนึง เพราะรู้สึกว่าแบบอยากให้หน้าเด็ก เราลงไปตรงนี้ก่อน แล้วก็ค่อยๆเกลี่ย มันจะเข้ามาข้างหน้านิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน เพราะว่าเวลาเราหันอะให้มันยังเห็นอยู่ เวลาเราหันให้มันยังเห็นอยู่ ไม่ขอเรืองแสงผิวจากภายในนะคะ พี่จะใช้เป็นไฮไลท์อันนี้ของเซซาน เอส พี หนึ่ง จะบอกว่าอันเนี้ยมันมีความคล้ายกับ Clé de Peau อยากผิวเล่นแสง แต่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากปัดให้มันดูเอะอะเกินก็คือปัดตอนที่ผิวเปียกอยู่เลยนะคะ อย่างนี้ ตามด้วยแป้งนะคะ แป้งอันนี้เราก็จะเบคหน้าเลย โบกไปเลยค่ะ ใช้ของเคสผสมสีกลางกับสีเข้ม ข้อล่างตามโครงคิ้วเดิมก่อนเลย สีอ่อนนะคะ ไล่จากกลางคิ้วมาที่หัวคิ้ว เนื้อแว็กซ์ออกมา มันจะเป็นแบบกลีเซอรีนอะไรอย่างเงี้ย ย้อนขนคิ้วนะคะ ฟึบฟึบฟึบ แล้วก็มาสคาร่าคิ้วนะคะ ปัดตามได้เลย เติม ท่องไว้นะคะว่าแต่งหน้าให้สะอาด อย่าลืมใช้ Eyeshadow Base ด้วยนะ ขอบตาบนแล้วก็ขอบตาล่างด้วย วันนี้จะใช้ Eyeshadow ของ Meilinda รุ่นนี้นะคะ เราจะลงสีที่แบบว่าใกล้เคียงผิวเราลงไปก่อนนะแบบทั่วเปลือกตาลงไปเป็นเบส ก็จะใช้สีน้ำตาลอีกเบอร์นะคะ ตรงนี้ ไล่เพิ่มความเข้มขึ้นมานิดนึง ลง ดัดขนตานะคะ อายไลเนอร์วันนี้นะคะ จะใช้เป็นสีโทนน้ำตาล อันนี้ของ Canmake เบอร์ ศูนย์สอง จากหัวตานะคะ ฟึบ ฟึบ จะค่อยๆ ถมทับกลับไป แต่ว่าไม่ให้มันเส้นใหญ่ขึ้นนะ เราจะเติม Dolly Eye นะคะ ใช้คอนซีลเลอร์ทำ Dolly Eye ล่างตัวที่เป็นไฮไลท์ก่อน ฟึบฟึบฟึบ ใต้ตาฉันเหี่ยวมาก กับข้างบนนะคะ เมื่อกี้ ลงเป็นเงา ไม่มีตัวตน เออ เอาให้มันพอแบบว่ามี มีความแบบเหลือบๆนิดนึง อันนี้ของซุปเปอร์มัมนะคะ จะเป็นสี brown black วันนี้นะคะจะใช้เป็น Canmake รุ่น เราเริ่มจากการใช้มาสคาร่าเนาะ จิ้ม จิ้มตรงปลายขนตาก่อน จึบ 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 เฮ้ย มันแค่นี้มันจับช่อเราเลย ปัดแบบนี้นะคะ ตอนเนี้ยเราจะเล็งช่อตรงกลางก่อน อีช่อตรงค่อยๆ เติมให้นางหน่อยค่ะ มาเก็บงานผิวกันต่อก็คือจะลงเป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะทุกคน อันนี้พี่จะลงบางๆ เพื่อที่จะให้หน้ามันอะมีความแน่นแล้วก็กริบขึ้นนะคะ เก็บงาน bronzer กันต่อนะคะ เราจะเริ่มลงตั้งแต่ช่วงกรามตรงนี้ก่อน เก็บหน้าผากนะคะ กรอบหน้าตรงนี้เราจะปัดรวมๆเข้ามาเลย นี้นิดหน่อย สองสีเลยค่ะ ด้วยโทนชมพูนะคะ พีชจะปัดช่วงหน้าแก้ม ย้ำจุดเดิมที่เราลง blush cream ไปก่อนนะ แต่เราจะคุมโทนนะคะ ด้วยการใช้ blush สีส้มอ่อน ปัดทับนะแก้มมันก็จะดูสดใส แต่ว่าก็จะดูแบบไม่พอปกลับมาที่ไฮไลท์ตัวเดิมของเรานะคะ ลงจุดนี้จุดสูงๆมาเลย ปัดลงนิดเดียวจะเน้นจุดนี้เพราะว่าเวลาจุดที่มันกระทบแสงอะมันคือจุดนี้เลยทุกคน ถ้ามันกระทบแสงตรงนี้หน้ามันจะดูมันนะคะ ก็จะแนะนำปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหตาเปิดแล้วก็ดูสดใสขึ้น ปัดมาสคาร่าขนตาล่างแล้วก็จับช่อได้เลยค่ะ ปัดไปก่อน เดี๋ยวเจอแสงธรรมชาติมันจะอ่อนเองนะคะ ก่อนแต่งหน้าเมื่อกี้นะคะ พีทลงลิป Please ไปแล้วเนาะ ปากมันก็จะอมชมพูอย่างนี้นะคะ stain ติดทน ลิปอันนี้เป็นของ L'Oreal นะคะ หกหนึ่งศูนย์ เราจะใช้ตัวเนี้ยสร้างขอบปากก่อน เอาบลัชสีส้มเมื่อกี้นะคะ มาเลอขอบปากเลย ตามด้วยลิปไวนิลนะคะ ตัวเนี้ย มันจะฉ่ำ ด้วยความฉ่ำนิดนึงก็คือ gloss อันนี้เป็นของ Happy Sunday ลงเฉพาะตรงกลาง สุดท้ายก็ใช้ setting spray นะคะ จริงๆมันมีกระป๋องดำอ่ะ อันนั้นจะแบบแมตต์กว่านะ พีทมีกระป๋องขาวก็ใช้กระป๋องขาวไปนะคะ อ่ะ แต่งเป็นบัณฑิตก็ไม่น่าจะได้ เป็นมหาบัณฑิตแล้วกันนะคะ